สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ มากินส้มตำค่ะ แซ่บๆนะคะ นี่นะคะ ข้างล่างจะเป็นเส้นเล็กนะทุกคนนี่ เส้นเล็กนะคะ นี่จ้ะ มีลูกชิ้นแล้วก็มีแหนมนะคะ แล้วก็มีเนื้อย่างนะคะ เส้นเล็ก ไข่ต้มนะคะ <laughs> นี่จ้า มะละกอกรอบๆนะคะ นี่เส้นเล็กนุ่มๆ ข้าวเหนียวก็มีนะคะ ลูกชิ้นก็มีนะคะ ตำง่ายๆนะคะ น้ำปลาร้าฉ่ำๆ เผ็ดเผ็ด <laughs> เผ็ดเผ็ดฉ่ำๆ นัวมาก ความนัวไม่ต้องห่วง นี่ค่ะ ข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำก็มี ข้าวเหนียวขาวก็มี มีไข่ต้มนะคะ สับชิ้นใหญ่ๆเลย กรอบกรอบ จกข้าวเหนียวเลย มาเด้อจ้ะเด้อ จกข้าวเหนียวด้วยกันจ้ะ ขอบคุณนะคะ ข้าวเหนียว แซ่บมาก ตำเองกินเองแซ่บเองนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากชมคลิปด้วยนะ